ได้
อ่ะก่อนอื่น
แบบตะโกน
ขอพูดถึงปีนี้ก่อนค่ะ เป็นปีที่รับทรัพย์เลยกวาดพรีเซนเตอร์แบบเยอะมาก เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
โหจริงครับรู้สึกว่า
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของประเทศไทย ตอนนี้คืออยู่ที่ Real Time Worldwide Trend Twitter อันดับหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อโมบายด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะระดับโลกเลย
โอ้ยเยอะมากเลยครับ
ผมยังไม่เคยติดเทรนด์โลกเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปอันดับสอง ยินดีด้วยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เวอร์วายเลย
เอาใหม่เนาะโอเคอ่ะ
เออ เอาไปใหม่
อย่างที่
อ่ะเอาใหม่นะโอเคอ่ะ
อ่ะ
พี่จีจี้บอกครับ
คู่เราเนาะ ZeeNunew คือแบบพรีเซนเตอร์มากมากเลยเป็นไงบ้างเอ่ย
เออเป็นไงคะ
ต้องรู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็รู้สึกที่ทางแบรนด์ลูกค้าได้ไว้วางใจให้เราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ฝาก ฝากพวกเราแบบดูแลแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงในความ ความดีของผลิตภัณฑ์คุณภาพของผลิตภัณฑ์ครับผมรู้สึกดีมาก
อืมครับก็ต้องขอบคุณทุกๆแบรนด์เลยนะครับที่เลือกให้ผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับก็ ถ้ามี <laughs> แบรนด์ไหนสนใจอีกก็ <laughs> ฝากด้วยนะครับ
ๆโฆษณาตัวเองเลยเหรอฝากด้วย
เออ
จริงๆงานคู่อย่างนี้เรากวาดไปถึงเจ็ดหลักเลยไหมคะหรือว่าจะเป็นแปดหลักเลยไหมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยอืม
โหต้องอยู่ที่ผู้จัดการพี่ออปชั่นนะครับผม
อืม อืม
อืม
ครับ
<laughs> ครับ
แสดงว่าเราพร้อมรับตลอดเลยใช่ไหม
แต่
ก็ถ้ามีเข้ามาก็ยินดีรับเสมอเลยครับ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าแต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณของมันถ้าผลิตภัณฑ์ดีเราก็อยากจะรับครับผม
อืม
อืม ทุกวันนี้ทำงานทุกวันเลยไหมคะเจ็ดวันมีวันหยุดไหม
ยังเลย
อืม
อืมไม่มีเลยครับ
<laughs> เป็นอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ
อ่า
สองเดือน
แต่ว่า
แต่สนุกนะฮะไม่ได้แบบว่าอยากจะ
เพิ่งมี
อะไรนะครับ
ไปชาร์จแบตชาร์จพลังมาแล้ว
ใช่
ใช่กลับไปชาร์จพลังมาแล้วครับผม
ไปชาร์จมาแล้วครับสี่วันครับ
สี่วันทำการครับ
เออ อันนี้เป็นตามสัญญาเนาะ
ยังไงบ้างเอ่ย
<laughs> อะไรนะครับ
ที่ที่เราสัญญากับน้องเนาะว่า ถ้าครบห้าแสนห้าแสน follower จะพาไป
ใช่ใช่
อืม
ใช่เราเคยคุยตอนในไลฟ์ว่าห้าแสนเนี่ยไปเชียงรายแล้วเราเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะเทียบไปกับ double date ไปเลยเป็น สามร้อยเค กับ ห้าร้อยเค ครับผม
อืมเดี๋ยวจะถึง
อืม
ใช่
ร้านแล้วจะไปไหนอีกไหมคะ
เอาจริงไหมพี่ยังไม่ได้คิดเลยอะ
เออ
ต้องรีบคิดแล้วนะเออ
<laughs> หนูนิวหนูอยากไปไหนไหมเอาหนูบอกเขาเลยตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ถึงถึงคิวหนูครับถึงคิวหนูว่าจะพาเฮียไปไหน
อืม ต่อ ต่อไปเป็นตาผมครับผมก็กลับไปคิดก่อนนะครับแต่จริงๆก็มีคิดไว้บ้างแล้วแหละครับแต่ว่ายังไม่ confirm
เอาล่ะ เออ
ไปไหนอะ
ไม่บอกไม่บอกอยู่เลย
อ๋อ ไม่หลุดเลยเหรอ
ไม่รู้
เอออ่ะย้อนย้อนกลับไปทริปเชียงรายทริปนี้เป็นไงบ้างคะพี่ซี
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากๆเลยครับ ดีแบบว่า ดีทั้งสี่วันเลยทั้งแบบ
เออ
ไปเที่ยวไปพักที่รีสอร์ทและที่รีสอร์ทก็แบบสวยมากๆครับ
เออ
แล้วก็แพงมากๆด้วย
คุณไปบอกเขาอีกแล้วว่ามันแพงขนาด
ชอบทำไมเรื่องนี้
ไม่แพงอะไรแพงมาก
เออ เออ
เออ
แล้วก็เฮียก็พาไป ไหว้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
อื ม
พูดอย่างว่าคุณพ่อแม่แล้วเขิน
เออมันเออ
พาไปเจอครอบครัวครับ
moment มันเป็นยังไงตอนนั้นตอนที่ไปเจอพ่อแม่เขา
โอ้ยตอนแรกที่ผม
เอออยากรู้เหมือนกันอันนี้ก็ยังไม่ได้ถามน้องแบบจริงจัง
ที่ผม ที่ผมตอนที่ลงจากรถนะครับเกรงมากครับเพราะว่าไม่เคยเจอคุณพ่อคุณแม่เฮียไม่เคยเจอคนในครอบครัวเฮียมาก่อนเลยแต่พอได้ลองคุยครับก็อุ๊ยทุกคนแบบน่ารักมากใจดีมากๆเลยครับคุณแม่
เกรงจำได้ว่าเกรง น้องเดินเกรง
เออ
ก็แบบ อยู่แล้วแบบใจดีเหมือนคุณแม่ผมเลย
เออเฮียเฮียอ่ะ
นี่ นี่ บางอย่างเรารู้สึกว่า ใจดีกว่าลูกตัวเองอีก
เออแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เอ็นดูน้อง
ตอนเอาจริงตอนแรกเรารู้สึกว่า ปกติพ่อแม่พูดน้อยแต่แบบครั้งเนี้ยแบบ
อืม
เอาแขกมาบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็คุยเยอะแล้วก็เป็นห่วงแบบเป็นใยถามทกไทยถามเนี่ยมากกว่าทุกครั้งที่แบบพาคนอื่นไปอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอื่นก็เคยไปแล้วในดูมันดี
อืม เออ
อืม
คือพิพิเศษสุดเลย
ตอนตอนแนะนำนี่คือแนะนำน้องว่ายังไงคะ
แนะนำน้องว่ายังไง
เออ
แนะนำแนะนำน้องกับที่บ้านว่ายังไง
แนะนำน้องจริงๆรู้จักตั้งนานแล้วครับคุณพ่อคุณแม่รู้จักตั้งนานอยู่แล้วว่าว่าเล่นซีรีส์ด้วยกันทำงานด้วยกันแนะนำก็บอกว่าก็เป็นเป็นน้องที่น่ารักเราก็บอกว่าเป็นน้องที่น่ารักก็ฝากด้วยครับอะไรเงี้ยแล้วนอกนั้นก็เป็นสไตล์คุณพ่อคุณแม่เลยครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมไม่ค่อยแบบโซเชียลอยู่แล้วอะใช่
อืม
อืม
แต่ครั้งนี้ก็ยอมแบบมีโซเชียลนิดนึง
อืม
แม่บอกหึไม่ถ่ายไม่ไม่ถ่ายอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เออเขาเรียกหนูอะไรลูก
ใช่
อืมก็เรียกเรียกหนูนิว
หนูนิว
หนูนิว
ครับ
อ๋อ
น่ารักมากเลยครับแล้วแบบผมชอบที่คุณพ่อเฮียทำอาหารอร่อยมากแล้วแบบ
ผมบอกแล้วผมว่าผมพูดจริงครับ
ทำอร่อยมากๆจริงๆครับแล้วแบบมีมื้อหนึ่งที่คุณพ่อทำแกงขนุนครับแล้วผมแบบไม่เคยกินแกงขนุนมาก่อนเลย
<laughs> อืม
<laughs> อันนี้ตลกดี
พอได้กินแล้วแบบผมก็ชอบครับแล้วแบบ พอจะกลับปุ๊บคุณพ่อก็ทำให้อีกมื้อหนึ่งครับแบบเห็นว่าผมชอบคุณพ่อก็เลยทำให้
อืม
ใช่อันนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าว่าพ่อเอาใจเหรอ
เออ เออ
น่ารักมากเลยครับ
นอกจาก
น่ารักน่ารัก
ที่
ในครอบครัวแล้วค่ะเห็นว่ามีออกดงออกเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเดทกันที่ไหนบ้างคะ
ไปเดทที่เอ่อเชียงแสนครับผมไปเอ่อ
อืม
Four Seasons ครับก็เป็นเป็นสถานที่ที่เราอยากไปมานานแล้วใช่เรารู้สึกว่ามันเราอยากดื่มด่ำธรรมชาติแล้วทางทางรีสอร์ทเองมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น camping แบบ camping บนดอยจริงๆแล้วมันมีที่จริงมัน ถ้าถ้าคำนวณอะคำนวณมาในในแพ็กเกจอะเรารู้สึกว่าราคามันคุ้ม
อืม
ใช่ในแพ็กเกจนะแต่เขาแบบรวมแพ็กเกจมันเป็นราคานี้
อืม เออ
ถ้ารวมมันรู้สึกว่าราคาคุ้มอยู่แต่ถ้าเป็นที่พักแบบนอนคืนเดียวอะไม่คุ้มครับแต่เรารู้สึกว่า อาหารการกินหรือว่ากิจ กิจกรรมที่เขาจัดให้หรือว่ามีกิจกรรมอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่คุ้มคุ้มค่ามากๆแล้วก็การจัดแต่งสไตล์ผมถามว่าใครเป็นคนออกแบบสถาปัตย์เป็นไงถามลึกมากอะไรเงี้ย
อืม เออ
อืม
รู้สึกว่า enjoy moment มากก็อยากให้แบบ
อย่าง
ตัวเราแบบ happy อยู่แล้วแล้วก็อยากให้หนูนิวแบบ happy ด้วย enjoy ความสุขด้วย
อ่ะอย่างอย่างช้างเชิงที่ไปขี่นี่คืออยู่ในแพ็กเกจด้วยกัน
อืม
ช้างอยู่ในแพ็กเกจครับผม
อืม
อ่าอ่า
อยู่ครับ
อ่าอ่ะหนูเป็นไงบ้างอ่ะ
แต่อ๋อแต่แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขี่นะครับแค่แค่ไป
เออแค่ไปถ่ายรูป
ใช่ไปถ่ายรูป
ใช่ครับให้อาหารแล้วก็ไปไปดูน้องเล่นน้ำครับ
เออ อ่า
แล้วน้องก็อยากอยากเล่าเรื่องนี้มาก
เออ
มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมถ่ายรูปกับช้าง และและคนคนดูแลช้างอ่ะคนดูแลช้างเป็นมันคือการศึกษาวิถีชีวิตช้างครับแล้วก็คนดูแลช้างแบบว่าบอกว่ากล้ามเนื้อในส่วนหูของช้างอ่ะ
หู
แข็งแรงมากแล้วผมก็เขาก็พูดมาแล้วก็เดินมาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งช้างตบบ้องหูผมเลยครับ
อืม
หู
ปุ๊บ
<laughs> ช้างกระพือกระพือหูแบบอะไรเงี้ยก็โดน
แล้วก็หูอื้อ
เออ
ใช่ครับจบแล้วครับ
เป็นไงสงสารเฮียไหมคะภาพนั้น
ไม่เห็นครับ
อ๋อเราไม่เห็นเออ
ผมไม่เห็นครับเฮียมาเล่าแต่ผมไม่เห็นน่ะ
เออ
แต่ช้างน่ารักมาก
ถ้าเราเห็นตอนนั้นเราจะโอ๋เขาไหมคะ
ก็จะเข้ามาแบบอืม
อ่า เป็นช้างอีก
เจ็บครับ
เออ
ตัวหนึ่ง
เออถามถึงทริปทั้งหมดมีแบบตรงไหนที่เราประทับใจไหมเออมีทริปตรงไหนหรือกิจกรรมตรงไหนที่แต่ละคนประทับใจบ้าง
เออ อืม
อืม ก็ จริงๆประทับใจทั้งทริปเลยครับทั้งแบบที่เฮียขับรถเองขับรถพาผมไปแบบทั่วไปไปเที่ยวตามจุดต่างๆของเชียงรายพาไป ไปหาครอบครัวครับแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็ผมไม่เคยนวดมาก่อนเลยครับ แล้ว
ฟินฟิน
เฮียก็พาผมไปนวดครับที่รีสอร์ทนั่นแหละก็เป็นการนวดครั้งแรกของผมก็ได้นวดกับเฮียครับ
เออ เออ
อันนี้ก็ เป็น moment ที่
นอนนวดด้วยกัน
อ่าอ่า
นะ
นอนนวดด้วยกันแล้วเฮียเคยนวด
นอนนวดด้วยกันหนูเออหนูจะ
อืมครับ
เฮ้ยแต่มัน
ใช้คำว่านวดกับเฮีย
อ้าวก็เอานอนนอนข้างๆกันครับ
นอนด้วยกันนอนนวดคนละเตียงหนู
เอา
เออใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่บรรยากาศดีมากครับเพราะว่ามันเป็นแบบเขาไม่เปิดเพลงอะไรเลย
เออ อ่
อ่า
แบบดื่มด่ำธรรมชาติ
า
สบายสบาย
ใช่
ค่ะ
เสียงนกเสียงแมลงครับดี
ใช่
อ่ะอย่างทริปนี้เขาบอกว่าเธอเป็นพ่อบุญทุ่มเลยแสน
มาก
พอบุญทุ่ม
หนึ่งจริงไหม
พี่เอามาจากไหนแล้วเนี่ย
ฉันดูมีข้อมูล
พี่โซ อ่า
ได้ไหม
มันไม่ถ้าถ้าทริปจริงๆไม่ถึงครับ
เออ
แต่เราแค่ชอบหมอน
เออ
อ่ะ
เฮียชอบหมอของรีสอร์ทครับ
ชอบหมอนที่นอน แล้วผมก็ซื้อมาเลยสามใบซื้อครับ
เราซื้อกลับ ซื้อหมอนเขากลับ
ซื้อเก่าหมอนสบายมาก
อืม เออ
ใช่
ซื้อให้นุนิวด้วยไหม
ก็ อยากได้ไหม
เปล่าครับเพราะว่าอืมเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอครับ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าขอก็จะให้เอาไหม
เออ
นะ
เพราะเฮียซื้อมาสามใบ
ให้
เออ
ใช่
อ่ะพี่ซีขออนุญาตถามตอนเนี้ยแฮชแท็กที่มันเคยดราม่ามันกลับมาอีกรอบนึงส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้างคะ
ส่วนตัวเรารู้สึกไงเราเราได้ take action ไปแล้วเมื่อก่อนอันนี้สองสามปีนะครับผมรู้สึกไงก็
อืมอืมอืม อืม
จริงๆเราก็รู้สึกผิดอยู่แล้วในในสิ่งที่กระทำไปแล้วก็เรารู้สึกว่า
อืม
คน คนมันก็มีสิ่งที่ผิดพลาดกันได้อยู่ที่คนคนนั้นจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นและเป็นคนที่ดีขึ้นไหมแล้วเราก็จะระวังเรื่องคอนเทนต์อะไรมากขึ้นหรือการ ปฏิบัติตัวในสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
เขาอยากตอบเขาอยากตอบ
เรา take action ไปแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจแต่ถามว่า ตอนนั้นเราขอโทษไปแล้วตอนนี้เราก็ยังขอโทษได้อีกครับถ้าทุกคนยังรู้สึกเราก็อยากจะพูดตรงๆว่าณตอนนั้นเราแบบเป็นเป็นเด็กอยู่อะ
อืม อืมอืม
มันผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วก็คิดได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็จะมีการเจริญเติบโตของคนแต่ละคนไปเงี้ยอยู่ที่คนนั้นจะเอาความเจริญเติบโตนั้นจะไปในทิศทางไหนมากกว่า
อืม อืม
ส่วนตัวในดุมดีก็คุยเคลียร์เข้าใจกันแล้วก็อยากให้แบบทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ทำไปก็ไม่ได้ตั้งใจแบบ
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นใช่
อืมอืมจริงมันบั่นทอนเราไหมพอพอมันย้อนกลับมาอีกรอบนึงเนี้ย แบบทั้งทั้งที่เอ้ยเราเคยพูดแล้วเราเคยขอโทษไปแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าพูดตรงๆว่าทุกเรื่องมันก็ มันก็นิดนึงอยู่แล้วมันก็กระทบจิตใจอยู่แล้วเพราะเพราะว่าเราเป็นคนอ่านคอมเมนต์หรือว่า
อืมอืม
พี่อ๊อฟเองหรือทุกคนเองอะไรเงี้ยมันก็ถามว่าบั่นทอนไหมมันก็มีบ้างเป็นปกติอยู่แล้วครับผมไม่งั้นเราไม่อยากไม่ถ้าเราไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่งั้นเราไม่ออกมาพูดอีกครั้งนึงหรอกใช่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ
อืมอืม ค่ะ
ใช่
อยากขอบคุณแฟนคลับหรือใครที่เขาอยู่เคียงข้างเราวันนี้บ้าง
ที่คอย support เนาะ
โอ้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะมีคนที่รู้จักเราตั้งแต่แรก คนรู้จักใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนรู้จักใหม่ก็ยังไม่เคยแบบ รู้จักเรามาก่อนเลยก็แฟนคลับเก่าๆเราก็แบบช่วยแบบเออ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะแล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็
อืม
support ในสิ่งที่เออมันก็ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็บอกดีสุดไม่ได้เพราะเราก็กำลังปรับปรุงตัวพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกันไม่ว่าในในในผลงานหรือว่าในทุกด้านเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ข้อความดีๆที่แบบ push up ให้เรามี passion มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครไม่มีใครชอบเรื่องดราม่าหรอกครับไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจผิดหรอก
อืม อืมอืม
ใช่ เราก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ
อืม นิวหนูให้กำลังใจพี่เฮียไงบ้างคะ
เออพี่ซียังไงบ้าง
พอมันเกิดเรื่อง
อืม ก็ ก็กอดครับ
ว้า
แต่ก็
ไหนไหนทำยังไงหน่อยทำยังไงทำยังไงอ่ะ
ไหนไหนอะทำไงอะ
เฮ้ยทำยังไงอ่ะอยากเห็นแล้วว่า
ไหนอะทำไง ทำไงอะ
อ่า
อ๋อ
อ่า โอเคประมาณนี้เหรอก่อนให้กำลังใจเขา
ครับกอดแต่ว่ากอดนานกว่านี้ครับ
นี่
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคำถามสุดท้ายนะคะ
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
insert นะ insert insert ค่ะ
เคลื่อนไหวก่อนได้ยัง